อันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำนะครับ แล้วก็มีไข่มังกรด้วย นี่ครับ นี่ นี่นะครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับทศ XMAX Story นะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป รับประทานนะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นะครับ ที่อำเภอสามพรานนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับทางวัดดอนหวายครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อ อ่าคากิทอดด้วยที่ ตลาดดอนหวายนะครับ อ่ะ ช่วงนี้น้ำมันลงก่อนอื่น เติมน้ำมันก่อนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อน ตอนนี้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเหลือ สามสิบแปดจุดแปดศูนย์ นะครับ โซฮอล์เก้าห้าร้อยหนึ่ง ก็เริ่มต้นนะครับ วันนี้เราก็ใช้เส้นทาง สะพานสาทรนะครับเนี่ย นี่ครับซ้ายมือคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ย ก็เดี๋ยววันนี้เราใช้เวลากันประมาณสัก สี่สิบนาทีนะครับ หรืออาจจะเร็วกว่านั้น ก็เดี๋ยวผมจะวิ่งตรงเส้นทางราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็ไปออกพนมเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปเลี้ยว เข้าทางทางที่ไปวัดดอนหวายนะครับ นี่คือถนนราชพฤกษ์นะครับเนี่ย ถนนราชพฤกษ์นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยนะครับเนี่ย ที่เป็นหมู่บ้านแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ หมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ หมู่บ้านมีชื่อพูดง่ายๆ ระหว่างเส้นทางนะครับ ก็จะมีเป็นพวก ห้าง ร้านอาหารศูนย์อาหารอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยคือเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้จะมุ่งตรงไปนะครับ ออกถนนบรมราชชนนีได้ ตอนนี้ผมก็ เบี่ยงซ้ายนะครับเนี่ย ออกจากถนนราชพฤกษ์นะครับ เข้าสู่ โอ้ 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 กระโดดเป็นกบเป็นเขียดเลย นี่นะครับเนี่ยออกถนนบรมราชชนนีแล้ว นี่ครับผมเลี้ยวซ้ายเข้านี่นะครับเนี่ย อันนี้คือ จะเรียกว่าถนนหรือซอยเขาเรียกว่าบางเตยสองนะครับ นี่เรามาถึงร้านแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานะครับเนี่ยขวามือ อืม อืม เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันนะครับ นี่ผม อยู่หน้าร้านนะครับเตี๋ยวเรือห้อยขานะครับเนี่ย ก็เขามีขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พวกอาหารไทยอีสานนะครับอ่ะ เราไปข้างในกันนะครับ อ่ะนี่นะครับนี่ผมสั่งนะครับเตี๋ยวต้มยำนะครับ แล้วก็บวกไข่มังกรนะครับ บวกไข่มังกรยี่สิบบาทนะครับเป็นเส้นบะหมี่นะครับหนึ่ง แล้วก็ เป็นส้มตำปูม้าอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำ น้ำผมสั่งเป็นน้ำมะพร้าวนมสดนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอ เขามารับออเดอร์นะผมให้ดูเมนูนะครับเนี่ย ถ้าประเภทพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะเริ่มต้นหกสิบบาทนะครับเนี่ย นี่ก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นหกสิบบาท พวกเกาเหลาหม้อไฟก็มีครับชุดใหญ่มีตั้งแต่ร้อยแปดสิบ สองร้อยนะครับ อืม แล้วก็ ถ้าพวก น้ำนะครับเนี่ย น้ำเปล่าสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็พวกน้ำเก๊กฮงเก๊กฮวย มีครับเนี่ยยี่สิบสามสิบ แล้วก็พวกข้าวนี่ก็เริ่มต้นข้าวไข่เจียวสี่สิบนะครับ อืม เฟรนช์เฟรนช์ฟรายก็พวกห้าสิบหกสิบ ก็ราคาพอรับได้นะครับเนี่ย โอเค อืม เนี่ยครับ แล้วก็พวก ที่เป็นตระกูลปลาอะไรใหญ่ๆก็สองสามร้อยก็มีนะครับเนี่ย อืม ก็มีราคา เริ่มต้นนะครับเนี่ยอันนี้น้ำหลากหลายสีนะครับเนี่ย เนี่ยให้ดูอาหาร นี่ครับคอหมูย่าง ทางอีสานนะครับ อืม นี่ลูกชิ้นก็มี อ่ะนี่ลูกชิ้น เนี่ยครับเมนูเยอะแยะ ก็เป็น เมนูแล้วก็ร้านเขาก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับก็เป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พวกอาหารไทยอีสานนะครับแล้วก็ประเภทยำทั้งหลาย นะครับ อืม ก็โอเคเดี๋ยวเรารออาหารกันนะครับอ่ะระหว่างรออาหารนะครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมนะครับชมบรรยากาศร้านเขา นี่นะครับ แล้วเขาก็จะมีเป็นซุ้มๆนะครับแบบนี้ อันนี้ก็ มาหนึ่งอย่างนะครับนี่มะพร้าวนมสด อ่าตอนนี้อาหารที่ผมสั่งก็มาแล้วนะครับเนี่ย อันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำนะครับแล้วก็มีไข่มังกรด้วย นี่ครับนี่ นี่ แล้วก็นี้เป็นตำผลไม้นะครับ แล้วก็มีมะพร้าวนมสดปั่นนะครับเนี่ย อืม ก็เดี๋ยวผม ขอตัว จัดการของเหล่านี้ก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับนี่ จัดการเรียบนะครับนี่ ทั้ง ตำผลไม้นะครับนี่ บะหมี่ต้มยำ บอกว่าเรียบจริงๆนะครับเรียบร้อย อ่ะไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมเดินทางไปที่ตลาดดอนหวายกันต่อนะครับไปกันครับผม เดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อ กันที่ ตลาดดอนหวายนะครับเนี่ยไปหาซื้อของกินอะไรต่อนะครับไป ก็ทางนี้เป็นทางเชื่อมนะครับ ก็สามารถไปที่ตลาดวัดดอนหวายได้นะครับ อ่ะอันนี้นะครับเป็นคากินะครับ เอา สี่ชิ้นครับ
สับไหมคะ
สับครับ
ขาหมูหน้าร้านมีให้ชิมนะ ลองชิมดูก่อนได้จ้ะ
ก็อันนี้เป็นร้านนะครับที่ผมจะมาซื้อพวก คากิแล้วก็ขาหมูทอดนะครับเนี่ยร้านเนี้ย นี่ครับ อ่ะนี่ชื่อร้าน อืมแพรสุวรรณรัตน์นะครับ นี่เขามีขาหมูนะครับ
ก็มีขาหมูให้ชิมลองชิมดูก่อนได้นะคะ
อ่าแล้วก็ นี่คือคากินะครับคากิชิ้นละสามสิบนะครับ ส่วนขาหมูอันนี้คือ อ่าขาละสามร้อยหกสิบนะครับ อ่าขาใหญ่ก็มีนะครับไซส์ใหญ่สามร้อยแปดสิบบาท นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศนะครับเนี่ย นี้เป็นตลาดดอนหวายนะครับเนี่ย มีของกินขายหลากหลายนะครับ อืม ก็ร้านขนมที่ขึ้นชื่อเขาก็ เนี่ยขนมตาลแม่ไข่ อ่าแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อืม อืม นี่คากิขาหมูก็มีนะครับเนี่ยร้านนี้ อืม นี่ครับช่วงนี้หวยใกล้ออกแล้ว
Okay.
นะครับนี่ นี่อันนี้มีต้นไม้ นะครับสายเขียวสำหรับคนรักสุขภาพนะครับเนี่ย อ่าให้ดู อืม
หนูว่าอันนี้สวยกว่าพี่
อืม
เอาแบบพุ่มเดี๋ยวให้แฟนเลือกก่อนนะ ได้ได้ได้
อันนี้มันพันธุ์อะไรครับเนี่ย หางกระรอก อ๋อไซส์นี้ไซส์นี้หกสิบ อ๋อไซส์ใหญ่ร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย อืม อืม อ๋อร้อยห้าสิบฝั่งโน้น อืม นี่ ไซส์นี้ครับนี่ร้อยห้าสิบ นี่ต้นใหญ่แล้ว นี่ครับอันนี้อยู่หน้าร้านวุ้นกะทินะครับ อ่ะ นี่ครับถ้ามาดอนหวายนะครับนี่ ก็ต้องมาร้านป้าไข่ครับเนี่ย ร้านป้าป้าไข่ อืม นี่นี่ปลาทูนะครับปลาทู อุ้ยใช่ นี่ อืม นี่ครับไข่เค็มไข่เป็ดไข่เยี่ยวม้า อืม นี่ครับเป็ดพะโล้นายโอ นะครับนี่ก็เจ้าดังนะครับของดอนหวายนะครับ นี่ให้ดูนะครับเนี่ย มีทั้งเป็ด อบน้ำผึ้งแล้วก็เป็ดพะโล้นะครับ นี่ดูหม้อต้ม ไซส์บิ๊กบึ้ม นี่ครับของแห้งหอย เยอะแยะ นี่นะครับนี่ผมก็ได้คากิมานะครับเนี่ย สี่ สี่ชิ้นนะครับเนี่ย แล้วก็มีขนมตาลป้าไข่นะครับเนี่ย ก็เขาขายอ่าเป็น ชุดละสามสิบนะครับก็ ซื้อมาสามอย่างครับมีขนมกล้วย นะครับขนมตาล แล้วก็ข้าวเหนียว นะครับใบเตย นะครับนี่เก้าสิบ อันนี้สี่ชิ้นชิ้นละสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับในวันเสาร์นะครับ ก็มาหาของรับประทานกัน นะครับก็ที่แรกก็เป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ สามพรานนะครับอยู่ใกล้ดอนหวายนะครับ แล้วก็แวะมาที่ตลาดดอนหวายนะมาซื้อของ นะครับ สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับ บ้านนะครับ อ่ะวันนี้ก็อิ่ม นะครับบอกได้คำเดียวว่าอิ่มแล้วก็เดี๋ยวไปอิ่มต่อที่บ้านนะครับเนี่ย อ่ะ อ่ะก็ขอขอบคุณนะครับที่กรุณารับชมกัน อย่าลืมนะครับช่วย กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายนะครับไปแล้วครับ